เชิญครับคนต่อไปครับ เชิญครับ
ทำไมความรักถึงทำให้คนอกสามศอกเหลือสามเซนครับ
เอออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงทำไมมันเหลือสามเซนล่ะ ฮะ
คือแบบว่าไม่กล้าเขาที่จะเข้าไปหาเขาครับ
อ๋อกลัวไปแล้วผิดหวัง ใช่ไหมครับ ผิดหวังแล้วเป็นยังไงมั่งผิดหวังเป็นไงมั่งสมัยสมัยรุ่นผมเขาบอกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็นจีบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเองอะ
ครับประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้จีบปุ๊บต้องได้เลยใช่ไหม
<laughs> เปล่าครับคือ
เปล่านะครับแต่มีความรู้สึกว่า
กลัวกลัวไม่กล้า
พอเรารักใครแล้วเรามีความรู้สึกไม่กล้าบอกเขานะโอเคครับขอบคุณครับผู้ชายหลายต่อหลายคนเขาก็กลัวไม่กล้าไปบอกผู้หญิงว่าผมรักคุณเพราะว่ารักแล้วบางทีมันก็เลิกลากันไม่ได้จริงไหมครับ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อไม่มานานมานี้มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเขียนกลอนใส่กระเป๋าผมไปแล้วว่าอาจารย์ไปอ่านหน่อย น้องผู้หญิงอ่านแล้วฟังไว้ดีๆนะครับเขาเขียนว่าหากจะรักใครขอให้รักแต่เพียงครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเก็บในใจเก็บไว้ฝันหากวันใดถูกสลัดตัดสัมพันธ์เอาครึ่งนั้นมาทดแทนแทนที่ใจ ปรากฏว่าสมัยก่อนแบบนี้ผู้หญิงเขียนครับ สมัยก่อนแบบนี้ผู้หญิงเขียนให้ผมเดี๋ยวนี้ปรากฏน้องผู้ชายเขาเขียนแล้วแสดงว่าน้องผู้หญิงเดี๋ยวนี้เราได้แฟนก็ทิ้งทิ้งขว้างๆใช่ไหมครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้ครับเอาเป็นว่าก็ผู้ชายอกสามศอกมีมาดแมนนั้นถึงแม้ว่ามีฮอร์โมนเต็มที่แต่เมื่อเกิดความรักแล้วมันจะเกิดความนุ่มนวลเมื่อเกิดความนุ่มนวลใจมันจะแป้วมันจะอ่อนลงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วมีใครมารักเราก็รับรักเขาไว้ก่อนจะเลือกไปแต่งงานหรือเปล่าดูนานๆหน่อยนะจ๊ะ
Ba ba da ba ba ba. Ba ba.